วิธีใช้แอป Elevation เช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่
Hang out, let's go.
สืบเนื่องมาจากคลิปวัดระยะความสูงจากระดับน้ำทะเลด้วยมือถือ โดยใช้แอป My Elevation ซึ่งเราเคยจัดทำคลิปเอาไว้แล้วก็ได้มีเพื่อนสมาชิกสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาว่าทำอย่างไรที่จะสามารถทำการวัดระยะความสูงจากระดับน้ำทะเลได้โดยที่ไม่ต้องไปยังสถานที่จริง เราจึงได้ทำการจัดหาแอปพลิเคชันในลักษณะที่เพื่อนสมาชิกต้องการมานำเสนอให้รับชมกัน แอปพลิเคชัน Elevation เป็นแอปหนึ่งซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับเช็คระดับความสูงจากน้ำทะเลซึ่งสามารถที่จะทำการเช็คได้ทั้งในตำแหน่งปัจจุบันและในจุดที่สนใจบนแผนที่ ภายในคลิปนี้จะมีรายละเอียดสำคัญที่เกี่ยวกับวิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน วิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่แบบ Spot วิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่แบบ Range และวิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ด้วย GPS โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน เปิด Play Store พิมพ์ค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดคำว่า Elevation เลื่อนหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Elevation ของ Magnitude ตรวจดูคุณสมบัติ แม้ว่าคะแนนของแอปนี้จะได้เพียงแค่ สามจุดหนึ่ง และมีผู้ที่รีวิวแจ้งว่าแอปปิดบริการไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่จากการที่เราได้ทำการทดลองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็สามารถที่จะยังใช้งานได้ดีและรวดเร็ว กดติดตั้งแอป เรียบร้อยแล้วให้กดเปิด การอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง วิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่แบบ Spot เปิดแอป Elevation แถบด้านล่างสุดจะมีอยู่ด้วยกันสามแถบคือแถบ Spot แถบ Range และแถบ GPS ให้เลือกที่แถบ Spot กำหนดหน่วยวัดให้เป็นเมตรหรือฟุต กดที่ไอคอนรูปแว่นขยาย ค้นหาชื่อสถานที่จาก keyword เลื่อนหาตำแหน่งที่ต้องการจะเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดที่เครื่องหมายบวก รอ ห้า วินาทีให้การคำนวณเสร็จสิ้นก็จะได้ผลลัพธ์เป็นระดับความสูงจากน้ำทะเลของตำแหน่งที่ทำการเช็คบนแผนที่ ทดลองทำการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่อีกจุดหนึ่งโดยการเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการเช็ค เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดที่เครื่องหมายบวก รอ ห้า วินาทีให้การคำนวณเสร็จสิ้นก็จะได้ผลลัพธ์เป็นระดับความสูงจากน้ำทะเลของอีกตำแหน่งหนึ่งที่ทำการเช็คบนแผนที่เราสามารถย้อนกลับไปดูระดับความสูงจากน้ำทะเลของตำแหน่งที่ได้ทำการเช็คบนแผนที่ไว้แล้วก่อนหน้านี้ เมื่อเลื่อนมาถึงตำแหน่งที่ต้องการจะเช็คแล้วให้ทำการกดที่ตำแหน่งของหมุดบนแผนที่ ระดับความสูงจากน้ำทะเลในจุดนั้นก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นวิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่แบบ Range เปิดแอป Elevation เลือกที่แถบ Range กดที่ไอคอนรูปแว่นขยาย ค้นหาชื่อสถานที่จาก keyword เลื่อนหาตำแหน่งแรกที่ต้องการจะเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดที่เครื่องหมายบวก รอ ห้า วินาทีให้การคำนวณเสร็จสิ้นก็จะได้ผลลัพธ์เป็นระดับความสูงจากน้ำทะเลของตำแหน่งแรกที่ทำการเช็คบนแผนที่ ทำการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่อีกจุดหนึ่งโดยการเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการเช็ค เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดที่เครื่องหมายบวก รอ ห้า วินาทีให้การคำนวณเสร็จสิ้นก็จะได้ผลลัพธ์เป็นระดับความสูงจากน้ำทะเลของอีกตำแหน่งหนึ่งที่ทำการเช็คบนแผนที่ ในการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่แบบ Range จะแสดงเป็นเส้นสีแดงระหว่างตำแหน่งแรกกับอีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งเราได้ทำการเช็คไว้แล้วและสังเกตที่ด้านบนของจอภาพก็จะแสดงให้เห็นเป็นกราฟเปรียบเทียบความต่างระดับกัน วิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ด้วย GPS เปิดแอป Elevation เลือกที่แถบ GPS ในแผนที่จะแสดงตำแหน่งปัจจุบันของเราขึ้นมา แม้ว่าเราจะเลื่อนแผนที่ไปยังจุดอื่น ตำแหน่งก็จะเลื่อนกลับมาแสดงที่ตำแหน่งปัจจุบันให้เราใหม่ทุกครั้ง ค่าของระดับความสูงในขณะนี้อาจจะยังไม่ตรงตามจริง กดที่แถบนี้เพื่อทำการตั้งค่า Offset หากว่าเราไม่ทราบค่าของ Offset แนะนำให้ใช้อีกวิธีหนึ่งคือ กดเข้าที่แถบ Spot กดที่ไอคอนตำแหน่งปัจจุบัน เราสามารถที่จะทำการซูมดูแผนที่ได้ กดที่เครื่องหมายบวก รอ ห้า วินาทีให้การคำนวณเสร็จสิ้นก็จะได้ผลลัพธ์เป็นระดับความสูงจากน้ำทะเลของตำแหน่งปัจจุบัน นอกจากวิธีการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Elevation ในคลิปนี้แล้ว เราก็ยังมีวิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Link ซึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งที่สามารถจะทำการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ได้เช่นเดียวกัน โดยจะมีลักษณะของการใช้งานที่ใกล้เคียงกันเอามาให้พิจารณาเพิ่มเติม ท่านสามารถรับชมวิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Link ได้จากลิงก์ที่จัดเตรียมไว้ให้ท่านแล้วภายในรายละเอียดของคลิปนี้ Playlist ตัวช่วยนักเดินทาง ใน Playlist ตัวช่วยนักเดินทางเราได้ทำการรวบรวมวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆที่น่าสนใจเอาไว้ให้ได้รับชมกัน ซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามรับชมได้จาก playlist นี้หรือจากลิงก์ที่ได้ทำการจัดเตรียมไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ